สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้เราก็จะมาวาดตัวอีกตัวหนึ่งของ ฝั่ง Cameraman นะครับเป็นสุดยอดแม่ทัพเลยก็ว่าได้นะครับของ Cameraman นะครับนั่นก็คือ Titan Camera นะครับ ตัวนี้เป็น น่าจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดแล้วก็ว่าได้นะครับในทีมของพันธมิตรนะครับ ตัวนี้ผมได้ท่า action ตรงนี้มาจาก EP 64 นะครับซึ่ง ฉากนี้จะเป็นฉากที่ Titan Camera ทุ่มนะครับกลับมาจากการยก Skibidi Toilet ที่เป็นทหารวางระเบิดนะครับ ทหารติดระเบิดนะครับไปทิ้งอยู่นอกเมืองนะครับ ก็ฉากนี้ก็คือที่แรกนึกว่าจะ ตุยซะแล้วสำหรับ Titan Camera นะครับก็ ถ้าไม่ได้ Titan Camera เมืองก็น่าจะพังพินาศย่อยยับนะครับ ก็ ฉากนี้เป็นฉากบินกลับมาจาก ยก Skibidi ไปทุ่มนะครับกลับมานะครับก็เป็น action ก็วาดใน แบบของผม อีกตามเคยนะครับ อาจจะมีผิดเพี้ยนรายละเอียดอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างแต่ว่าผมก็พยายาม คงรายละเอียดของ ตัว Titan Camera ไว้ให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าจากฉากนั้นนี่ detail น่าจะดูยากมากครับก็ ภาพค่อนข้างจะเบลอนะครับถ้าดูจาก YouTube นะครับ UUC นะครับฉากนี้จะมี Titan Speaker ด้วยนะครับแต่ว่า ผมว่า น่าจะโดนแย่งซีนไปโดย Titan Camera นะครับ ฉากนี้ก็คือ ก็ ตัวนี้ผมใช้วิธีตีตารางนะครับในการร่างเส้นนะครับเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะนะครับก็เลยต้องใช้วิธีการตีตาราง แล้วก็กำหนดสัดส่วนให้มันได้ ส่วนทรงองค์เอวนะครับให้เท่ากันกับให้เหมือนให้มากที่สุดนะครับก่อนที่จะตัดเส้นนะครับหลังจากร่างภาพเสร็จก็นี้ก็มาตัดเส้นนะครับด้วย Pigma 0.2 นะครับ ตัวนี้ 0.2 นี่คือขนาดของหัวนะครับยิ่ง ตัวเลขยิ่งน้อยนะครับ ขนาดของหัวที่เป็นหัวปากกาก็จะยิ่งเล็กลงนะครับ ก็เก็บ detail ดูสังเกตนะครับตรงบ่าเนี่ยผมไม่รู้ว่าอะไรเป็นมีอะไรครับท่อเยอะไปหมดนะครับน่าจะเป็นท่อพวกไอพ่นนะครับ หรือว่า อันนี้ก็ไม่ทราบได้นะครับต้องให้คุณถ้าจะอยากรู้จริงต้องถามคุณโดฟักบูมนะครับก็ขอบคุณคุณโดฟักบูมนะครับ ก็ ที่สร้างเรื่องนี้ขึ้นมานะครับสร้างตัว Skibidi Toilet ขึ้นมาแล้วก็สร้างตัวละคร Titan Camera ขึ้นมาให้เราดูกันนะครับ ก็ให้ผมได้เอามา reference ในการวาดด้วยนะครับจากตอนนี้ก็ร่างมาเกือบเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ คลิปที่แล้วนะครับดูกันพันกว่าคนนะครับกดไลค์ประมาณ10คนนะครับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เพื่อผมจะได้มีเรี่ยวแรงในการสร้าง ผลงานดีๆนะครับมาให้ชมกันอีกนะครับหรืออยากให้ผมวาดตัวไหนใน ทีม Skibidi หรือว่าในทีมของฝั่งพันธมิตรก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะวาดให้ชมกัน อยากให้วาดเป็นแบบไหนเอาผสมผสานก็ได้ครับแล้วแต่ นะครับ ก็ลงสีนะครับก็เหมือนกันกับตัว คลิปที่แล้วนะครับคิริโตะก็คือจะลง สีพื้นด้วยสีเขียวนะครับตัวนี้ผมเน้นสีเขียวมาเลยเพราะว่า ตัวมันค่อนข้างจะออก dark ๆนะครับตัวออกสีดำๆนะครับออกทึกๆหน่อยก็จะเน้นด้วยสีเขียวแล้วก็สี เทานะครับสี dark gray นะครับก็ลงทับไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เว้นส่วนที่เป็นแสงนะครับให้เป็นเหมือนแสงสะท้อนนะครับ ส่วนนั้นเราก็ไม่ต้องเน้นสีมากนะครับก็ค่อยๆระบายไป นะครับ ก็ตัวนี้เท่มากนะครับมีน่าจะครบเครื่องสุดแล้วนะครับมีทั้ง แสงเลเซอร์นะครับปืนเลเซอร์ไม่แน่ใจว่าเป็นแสงเลเซอร์สีเขียวหรือว่าเป็น ลำแสงพลาสมานะครับที่ปล่อยออกจากหน้าอกนะครับ ถ้าเป็นพลาสมานี่ก็ น่าจะรุนแรงมากกว่าเลเซอร์อีกครับเป็น ลำแสงที่อาจจะเกิดการปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะครับรังสีพลาสมานะครับ ก็ตรงนี้นะครับตรงหน้าอกเนี่ยฮะ ปล่อยใส่ Skibidi ใน EP ที่50นะครับ Skibidi Toilet ก็ถึงกับละลายไปเลยนะครับรังสีตรงหน้าอกนะครับ ก็เก็บรายละเอียดนะครับตอนนี้ก็ ค่อยๆไล่ แต่สีก็ยังเป็นสีชุดเดิมจากชุดที่แล้วครับก็ สั้นตัวเดิมนะครับ คาดว่าคลิปหน้าน่าจะได้สปอนเซอร์นะครับสปอนเซอร์สีสักค่ายหนึ่งนะครับรออยู่นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับก็จะสนับสนุนเป็นสีให้ผมรีวิวนะครับก็ยินดีครับผม ก็ตรงนี้ก็เป็นน่าจะเป็นชุดเกราะนะครับทางด้านหน้านะครับตรงข้างล่างของตัวลำแสงพลาสมาสีเขียวนะครับ โอเคครับ ช่วงท้ายคลิปนะครับผมจะมีช็อตแอนิเมชันเล็กๆนะครับ ที่สร้างขึ้นมาเองนะครับ นิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้ ดูหรูหรานะครับแต่ก็ทำต่อเนื่องจากคลิปที่วาดเนี่ยครับก็ทำเป็นแอนิเมชันเล็กๆประกอบเสียง แค่ลอยไปลอยมา <laughs> ก็โอเคครับตัวนี้ก็เป็น jetpack แล้วก็มีปีกแต่ผมไม่แน่ใจว่าปีกตรงนี้มันมีทั้งสองข้างหรือเปล่าเพราะในรูปมันเห็นแค่ข้างเดียวนะครับ ก็ มือด้านขวาของตัว Titan Camera ก็จะเป็นโล่นะครับ ก็เป็นโล่ผมเห็น ไม่แน่ใจว่า EP ไหนที่มันโล่เป็นเหมือน barrier นะครับ เป็นแสงออกมานะครับขยายออกมาแล้วก็ไว้ถือค้อนนะครับไว้ทุบนะครับมือด้านขวาส่วน มือด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นเหมือนปืนเลเซอร์นะครับช่วงท้ายนะครับช่วงท้ายของ EP 64นะครับ มือด้านขวานี่ยิงแสงเลเซอร์ใส่ตัว Skibidi Helicopter นะครับก็ ตุยไปหลายตัวเหมือนกันนะครับ ก็ไปดูได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ลงสีใกล้เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของมือแล้วก็ ส่วนของหน้าอกนะครับ หลักการลงสีให้ดูแสงไม่ดูสีไม่ดูสว่างนะครับ ก็ขอบๆนะครับ ตรงกลางนะครับ จุดศูนย์กลางเราก็จะลงสีเป็นสีอ่อนๆนะครับ ให้เป็นสีขาวได้ก็ดีนะครับ ส่วนข้างๆด้านข้างก็จะเป็นสีเข้มๆนะครับ ออกสีทึบๆนะก็จะดูสว่างขึ้นมา แล้วก็ทำเป็น reflect นะครับ ก็แสงที่เป็นแสงเราก็จะเอาผสมเข้าไปกับสีของเสื้อผ้า สังเกตผมจะเอาสีเป็นสีเขียวนะครับ ระบายไปที่ขอบที่เป็นจุดที่คิดว่าน่าจะโดนแสงนะครับ มันจะเป็นขอบสีขาวๆนั่นคือส่วนที่เราคิดว่ามันน่าจะสะท้อนแสงนะครับ ส่วนตรงสนับแข้งนะครับ ตรงนี้เราก็ใช้เป็นสีน้ำตาลออกน้ำตาล เราก็ระบายออกมานะครับ ก็กำหนดแสงเงานะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับผม ก็ มาถึงตอนท้ายแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับรับชมคลิปจนถึง ตอนจบนะครับ ก็ ถ้าชื่นชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ